เสียงเจ็ดเปล่าน่าจะใช่นะเขา เพราะว่าตรงแคปชั่นมันบอกว่าที่แบบสามเพลงที่เขาเคยร้อง
เฮ้ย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 ไอ้น้องอย่าเลือนอย่าเลือนอย่าเลือนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เคยได้เลย ไอ้เหี้ย สวยน่าเบื่อ คุณลองมองข้างในรถเดี๋ยวสวยไหม
10บวกรู้สึกใช่หรอ JK เวทคอย
ก็น่ารักดีนะครับ
เอ้ยอันนี้ดูไม่ได้หรอ เพิ่งหันมามองจอ ไม่ทุกคน จอจุดกอจุดอะเออมันพอเข้าใจ แต่จอกอก็เท่ากับจบไง ก็ไม่มีจุดอะจะรู้ได้ไงเป็นชื่อย่อ
อยากรู้ไหมผมอยากพูดว่าอะไร
อยากพูดว่าอะไรครับ
ผมชอบคุณ
โอเคครับ นิ่งจัดมันเป็นเรื่องสมมุติใช่ไหมครับ
อันนี้เรื่องจริงครับ
วงการนี้เขารู้กันจก อินอ่ะจกข้าวเหนียวจกอะไรอ่ะเออจกข้าวเหนียว <laughs> จกข้าวเหนียว
ขอเบอร์นักร้องได้ป่ะครับ เบอร์อะไรเหรอครับ มีแฟนยัง
ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผล อย่าแซมแรม
ไม่ครับไม่เอาข้อความฝาก
ขอจกได้ไหมจ๊ะ ข้าวเหนียวอ่ะ
ยังไม่มีใครนะคะ
เฮ้ยชื่ออะไรครับขอเบอร์เลย
หายไปเรื่อยค่ะคนนี้
ฮัลโหลครับ ที่รักที่รักครับต่ออะไรครับ
หิวเหรอเราใช่เวียนกินข้าวอยู่ด้วย
เยี่ยไมโมคิวเหรอ
เอาเงี้ยเอาเงี้ย
อ่ะถ้าชนะให้เท่าไหร่ถ้าชนะให้เท่าไหร่
ถ้าคิวได้เอาไปตัวละ500,000
เอาดิเอาดิ
แจ็คไม่ต่ำกว่า5หัว
คิวเท่าไหร่คิวเท่าไหร่อ่ะ
ให้คิวเรา200,000พี่ให้
เอาดิเอาดิเอาดิสวยสวย
มาเข้ามา4ตัวพี่
ตายมือตาย นี่ไอ้2คิว ตาย
พี่แจ็คพี่แจ็ครับ
ตาย
พี่สวยพี่แจ็คแล้ว เข้าตอนเข้าไปมอง
นี่ไอ้สัตว์ ไอ้ตั้มเป่าปีไอ้ตั้มเป่าแคนไอ้ตั้ม
มาเชกูไม่มีใครเอามาเชกูไปอ่ะ ไอ้มึงฟังกูมีทั้งมาเชทั้งสนับ
ได้แล้วก็ใช่ไงก็ใช่ไง
แล้ว
พี่ลองดูดิโจ๊กเกอร์ UF จะดีเหรอคะ
ไอ้บอลไอ้บอลอย่าร้องบอล
ไอ้ต่อ
ไอ้บอลอย่าร้อง
อิ่ม
กูมามีมันกูมามีมันกูมามีมันคิวดิไอ้ขอคิวดิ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 
เจ็ดด่าถึงกับร้องไห้เมื่อเช้า
โอ้ยมันใจร้ายเกิน
เมื่อวานรั่วจริงเหมือนนี้
ชุบได้ดิชุบได้ดิชุบได้ดิ
กูตายเฮียตกรถตาย พี่รับปืนอ่ะรับปืน
ปืนกูไม่จับ
ปืนเหลือหนึ่ง ไอ้ปูเล่นปืนปูเล่นปืนปู
รถมา
มาโดนแผนฮิวมากระซอยเฮีย
มึงดูพี่แจ็คแต่งตัวกูนึกว่าเป็นเตะตะกร้อ
แต่ตะก็ หัวใจอ่ะหัวใจ
แล้วตัวฮักเปิ้ลไหม
งอมอย่างงอมยังไม่ได้
แต่เลยก็
อ๋อ อ๋ออ๋อยังไม่ได้ว่าแชทวอไม่ได้งามเฮ้ยทุกคนใจเย็น ไม่ได้ว่าครับโอ้โหดีกันครับดีกันนะครับ เงาเปล่าที่โง่ ไม่รู้อ่ะ เงาจัดเงาบื้อหรือเปล่ามึนหรือเปล่าอึนไม่รู้อ่ะมันปกติถ้าแบบมีใครแบบ ด่าคำนี้วิเวียนมันเวียนจะแปลมันประมาณจัดเงา เวียนเปิดย้อนหลัง เปิดครับเดี๋ยวคลิปนี้เปิด
ใส่กับขึ้นไฟหนูอ่ะ
หนูไม่ได้ลำหนูไม่ได้ลำแชร์ทุกคนใจเย็นๆ calm down calm down แป๊บนึงจัดเงาเท่ากับโคตรโง่ใช่จัดเงาน่าจะแปลว่าแบบโคตรโง่แต่ถ้า อะไรน่าจะแปลว่าโง่อย่างเดียวหรือเปล่า แล้วเมื่อไหร่วิเวียนจะเปิดกล้องตามสัญญา เวียนสัญญาว่า5,000ไง ไม่ถึง5,000เลย
มีสาวด้วยเหรอไหนขอดูชื่อสาวหน่อยดิชื่ออะไรวะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำอุ่นค่ะ
อุ่นแค่ไหนครับอุ่นแค่ไหน
มาลองจิ้มเองดีครับพี่
ไอ้สัตว์เหี้ย อุ่นหน้ามึงไงสัตว์ อุ่นคุยดิเดี๋ยวกูตบแม่งเลยเด็กเหี้ยดิ ขออีกทีได้ปะ คุณแบบคุณเป็นผู้ชายปะ
ชื่อน้ำอุ่น
ใช่ครับพี่
หัวเราะเหี้ยอะไรสัตว์เด็กเหี้ย
ร้องไห้เลย ชื่อน้ำอุ่นครับ
แจ็คกี้ก้าแจ็คกี้ก้าฮาร์ฟฮาร์ฟ
ไอ้จงอุ้มเหรอพี่ โอ้โหปัดไอ้แจ็คเสียเลย
แจ็คกี้ก้าแจ็คกี้ก้าฮาร์ฟฮาร์ฟ
เขาขำแบบ
เอาแจ็คไม่รู้หรอว่าการ
แบบเขาขำแบบ
ขึ้น intro ของแจ็คเนี่ย
จัดเลย
การเปิด stream ของแจ็คเนี่ยเขาจะเข้ามาในเมืองแล้วนะแล้วเขาก็จะยืนหันหลังให้กับกล้องเว้ยแล้วก็เปิดเพลงสักเพลงหนึ่งแต่ช่วง3 นาทีแรกเนี่ยเขาจะไม่พูดอะไรนะเขาจะปล่อยให้แชทไหลไหลไปแล้วเขาจะเอาตัวข้อความอ่ะไอคอมเมนต์ขึ้นจอแล้วก็จะมีแบบอีโมจิป่ะที่มันจะเด้งเด้งไปในจออะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดว่าแบบสวัสดีครับ ก่อนที่มาลง stream เราพอดีนะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยครับผมภาพด้วยครับผมแล้วก็พูด
ไม่ได้ไม่เอาอย่าล้อไม่เอา
เหมือนเคยดูแล้วปะ
ไม่ฟัง
จำไม่ได้
ไม่ฟังครับพูดเสร็จยัง พี่เก็บงานละเอียดเกิน
เขินเหรอ
สิ่งใดที่พูดไปนะครับมีแต่รอยยิ้มกันส่วนครับไม่ได้ส่วนครับ
แต่ชอบเสียงหัวเราะของ
อะไรอ่ะเฮ้ย
วงเวียนปลุกแจ็ค
เจ๊จะเป็นตัวชงไงตัวชงไง
ให้ผมขี่รอดูฮะ
มีเพื่อนผมเขาใส่หัวหมีอ่ะนิ่งๆอ่ะไม่พูดอ่ะ
พี่บอก FC ตัวจริง
ไอ้เหี้ยคนปั่นล่ะ
เขาจะใส่หัวหมีแล้วเขาจะไม่ค่อยพูดอ่ะอันนี้มีกากจริงที่ดูอยู่
แจ็คกี้ก้าวฮับฮับ ฮับฮับ
ชอบพี่ชอบพี่ชอบอันนี้
พี่แจ็คเขาเขินเสียงตัวเองใช่เหรออ๋อ
ถือว่าเป็น FC ตัวน้อยได้ไหมเนี่ย ไอ้แจ็คซ่อมรถ วันละกี่รอบวะล้างรถวันละกี่รอบอะไรเงี้ยอันนี้อยากรู้อันนี้อยากรู้
เล่นเสียเลยอะ
แป๊บแป๊บบนวันล้าอีกแล้วแป๊บแป๊บบนวันล้าอีกแล้ว
ทำไมมันรักรถไงพี่
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วเวลาชนรั้วเหล็กอ่ะแกจะลืมคาดเข็มขัดไปแกจะลงไปเว้ยตูดถลายอ่ะแล้วแกจะบอกเค
อืม
check in check in check in แกเอาหลายรอบด้วยวันนั้นเลยอ่ะกูดูละ
ปกติน้องจะ
เสียเลยพี่
แล้ว
เขินเสียงตัวเอง
เขาจะไม่พูดอะไรเลยเว้ยเวลาเขาตกรถอ่ะเขาจะแบบเงียบๆของเขาอ่ะแล้วเขา
อ๋อเวลาได้ยินเสียงตัวเองคลิปไหนเขาจะบิดเลย
กลับไปแบบมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะใช้ก็ check in check in เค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 ใช่
อ๋อ
ใช่
เวลาแบบอาหารจะหมดอะไรเงี้ยมีแต่คนเตือนแบบ
พี่ทำไมเขาขำน่ารักจังเลย <laughs> อย่างเงี้ย
ข้าวน้ำพี่ข้าวจะหมดเลยมันจะโดนแบนเลยเขาเลยบอกว่ารอขำรอขำกันแหละเป็นการแก้ที่แบบไม่โดนแบนอ่ะกูขำจัดเลยกูขำลั่น
พี่เปาจำเปจริงใช่เหรอคะ
แล้วไอ้แจ็คอ่ะเป็นคนที่แบบไม่แดกข้าวแบบ
ดูเขาขำดิทุกคน
คือบางทีไฟอยู่อย่างเงี้ยอ่ะกูดูอยู่อย่างเงี้ยอ่ะนี่กูสาระเลยคือหลอดมันจะปิ่มมันจะหมดมันจะไม่ทันอยู่แล้วมันก็ไม่กินอ่ะอย่างพี่อย่างเงี้ยอ่ะเหลือมา
โอ้
20% พี่ก็กินแล้วไอ้แจ็คไม่กินอันนี้งงจริง แจ็คไม่กิน
มันไม่มีไง
มึงสังเกตไหม
พี่
ก็เห็นหลอดแหละแต่มันไม่กินวะอะไรอย่างเงี้ยสงสัยไง ต้องรอให้ปิ่มจริงๆอะถึงจะกินอ่ะ
โอ้
คนมันไม่รู้อ่ะพี่ ผมไม่ได้สังเกตทุกเวลานะพี่
อ๋อเหรอไม่ได้สังเกตเหรออ๋อไม่รู้
แต่พี่เปาแบบทำกันบ้านดีจัดเลยพี่
อ๋อพี่ดูไงพี่ดูไงพี่ดูไงแต้มพอยพี่ประมาณ 30,000 60,000 แล้วประมาณเนี้ย พี่ดูตลอดอ่ะใช่
โอ้ เพลินไหมพี่เพลินไหม
ใช่ เพลินเพลินเพลินดูมันชอบดูมันจีบหญิงมันโปรนะเว้ยมันจีบหญิงอ่ะจะจีบแบบมีชั้นเชิงอ่ะมึงจำแบบตอนงานวันโรงเรียนได้ป่ะ story แบบอาทิตย์ละครั้งอ่ะ วันโรงเรียนอ่ะที่เป็นช็อตไอ้ที่ใส่ไอ้
เอาพี่
ใส่
หน้ากากองุ่นอ่ะที่เล่นแต่
อ่า
emote กันอ่ะแล้วไม่คุยกันอ่ะไอ้เหี้ยแต่มันก็เล่นด้วยกันได้อ่ะกูโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยดูไปกูยังขำเลยชอบหมอที่โรงพยาบาลอ่ะ
FC ตัวจริงต้องดูแต้มช่องแก
บอกเลยบอกคิดถึงเลยบอกคิดถึงบอกได้ไม่มีใครได้ยินหรอก ไม่
ขนาดเพลงตัวเองยังไม่เคยฟังเลยใช่หรอ
บอก อะไรอย่างเงี้ย มีอยู่วันหนึ่งมึงจะตอมออยู่แล้วแล้วบอกเฮ้ยคุณหมอคุณหมอไปหาคุณหมอก่อนอะไรอย่างเงี้ยจำได้
นั่นเหรอ เดเจส
ที่จริงแล้วมันน่าจะมันอ่ะต้องดีใจนะเว้ยว่าพี่ดูอ่ะใช่ปะล่ะมันต้องดีใจดิมันจะมาแกล้งพี่เรื่องอะไรอ่ะ
มีกล่องไหมครับ
เนี่ยแล้วก็มีช็อตหนึ่งอ่ะช็อตหนึ่งอ่ะช็อตเป็นพระเอกอ่ะช็อตเป็นพระเอกอ่ะที่มันยืนหน้าร้านเสื้อผ้าแล้วแบบมันบอกว่าเอ้ยน้องพี่อยากเป็นพระเอกอ่ะแล้วแบบให้คนไปปล้นอ่ะแล้วมันเข้าไปปาดอีโมตึงๆอ่ะแล้วเขามาขอบคุณใหญ่อ่ะ
ตอนไหน ตั้งแต่ซื้อออกอะพี่
เสียจริงพี่เปา
ไอ้เหี้ยช็อตพระเอกอ่ะตอนแบบกูอยากเป็นพระเอกอ่ะไอ้กูขำจัดอ่ะกูกากอ่ะ
โอ้โห
โอ้พี่
พี่ชื่นชมพี่ดูไงพี่ดูแล้วพี่ก็ขำไง
ก็คือ เราติดตามใช่ไหม
คิดถึง story
พี่
ล่ะพี่
ใช่
คู่นี้ไม่
ดูเยอะ
ใช่เขิ
เจอกันเลย
จัดอ่ะพี่ดูเยอะ
นี่ดูเยอะ
ไม่
เกิน
จริงนะ
พี่ดูแล้วพี่เขินพี่เขินตัวบิดอ่ะพี่
เขาไม่ได้เจอกันเลยเหรอพี่เปากับแจ็คกี้อะ
เขินอะไรพี่
ชอบดู TikTok อ่ะที่มันมีช่องหนึ่งที่ตัดดีๆอ่ะแล้วก็จะมีตัด
ยังไม่รู้ไม่ได้ติดตามเลย
ดี
แบบมีแบบ emoticon moment อะไรสักอย่างใช่ที่ตัดเฉพาะรวมกับแจ็คเท่านั้นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยไอ้แจ็คก็
ใช่ปะหมายถึงพี่เปากับแจ็คกี้หรือเปล่า
ก็จะเป็นรูปแบบ แต่เวลามันขำไงมันจะขำนิดเดียวนะมันจะขำไม่เยอะไอ้เนี่ย
<laughs>
อะไรเงี้ยไปนอนได้ไหม นี่มา stream ทุกวันเลยนะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
โคตรปั่น
ต้อง stream ให้ดูทุกวันเลยปะเนี่ยเห็นเป็นไรอ่ะใครอ่ะ
พี่พูดผิดเหมือนทาสเลยผมเป็นเหมือนทาส
เออเหมือนทาสเลย
ไม่
ทาสเลยเนี่ยต้องมาให้ดูทุกวันเลยเนี่ย
วัดดงอะ
ไปก็ไม่ได้
เขาหมายถึง
ต้องพักไหม
เอา
แต่พี่ชอบนะเวลาเปิดเพลงอ่ะ
มันไม่ค่อยได้เข้า
เขาจะพิมพ์
เมืองด้วยอ่ะแล้วก็เข้ามาก็
เขียวๆถือไม้ไผ่อ่ะแล้วก็แบบไอ้สะบัดไปสะบัดมา
หนูไม่รู้หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เคยสอนเลยพี่เขาไปทำ
เออแต่น่ารักดีน่ารักดีแล้วเวลามีใครพิมพ์อะไรมา เขาจะดันขึ้นไปข้างบนอ่ะจะเป็นรูป emoticon ที่เป็นรูปแบบไอ้คนหน้าเทาๆอ่ะแล้วแบบตึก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 ไล่ดันขึ้นไปอ่ะไม่ให้มึงเห็นนะ
เขาจะไม่ให้ผม
เออโคตรเขาโคตรรักมึงอ่ะกูบอกเลย เวลาพิมพ์อะไรมา แบบมีอะไรเงี้ยตึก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 ไล่ขึ้นอ่ะ
ตึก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 เลยไงพี่เปา
มั่วละอันเนี้ยไม่ใช่ละ
บางทีผมแบบหันไปเห็นพอดีเขาเอาขึ้นไม่ทันอ่ะ
พอวอไปหักอกวัดดงแล้วไงที่เจอกันล่าสุด
เออพอแชทพอแชทพอแชทพอ
เขาหรือเปล่าเขาจำวอไม่ได้ เขาจำเวียนไม่ได้
เขา ใช่ใช่ใช่
เขานั่นแหละ
ฮับฮับอ่ะแจ็คกี้ก้าแจ็คกี้ก้าฮับฮับอ่ะ เนี่ยเวลาเปิดเพลงอ่ะเวลาเปิดเพลงเขาชอบจะเปิดเพลงไม้ไผ่อ่ะไม้ไผ่อ่ะ
งงอ่ะ อ๋อมึน
นั่งดุนในพอตอนนี้เสรีใจแอนกูเห็นนั่งยีกได้เจ็ดแม่ตอนนี้อกกูขอ2G
ให้ผมขอ 2G เลยมีไปหาของดีเป่าปีพระอภัยมณี
เสียดาย <laughs> ช่วงนี้วอขุดแต่หินค่ะ แต่ชอบการพูดของพี่วอแวร์เอ๊ะ ฮะ วอวอได้ไหมหรือว่าวิเวียนก็ได้ถ้าแบบมันเรียกแบบวิเวียนยากอะ อ่ะเรียกวิเวียนยากเรียกที่รักก็ได้เอ้ยไม่ใช่ หมดยังอะ
คุณครับ
ครับว่าไงครับ
ใช่คุณหรือเปล่า
ไม่เอาอ่ะไม่อยากไม่กล้าดูอ่ะดูไม่ได้หรอก กินไปแล้ว ที่รัก ผัดลายนมผง เรียกไม่เคยถูกเขาชื่อเวียงจันทร์ <laughs> ดูได้เหรอ ได้จริงนะแบบก็แบบเป็นแบบเผื่อเขาอยู่กับสาว
ครับว่าไงครับ
น่ะ
ใช่คุณหรือเปล่า
มันเป็น story ไงเผื่อ spoil
ครับคุณเรียกเราเหรอ
ใช่ครับแล้วทำไมคุณไม่คุยกับเรา
ไม่อยากคุยครับเพราะคุณทำลายสมาธิของเราเราเลย
เราแค่เรียกคุณว่าคุณจะไปไหนเองอ่ะ
ทำลายสมาธิ
แต่ว่า ถ้าคุณฟังผมสักนิดอ่ะ คุณก็จะไม่ตก
ฟังอ่ะ
อ้าว คุณจะไปไหนครับ คุณมากับใครเนี่ย คุณผู้หญิง
คุณจะไปไหน
โอ้โห เหี้ย ต่อยกับกูบ้าไอ้สัตว์
นี่มันหักหน้าพี่จัดเลยอาจารย์ มันหักหน้าอาจารย์ผม
ไม่มีแฟน
เขาบอกรักกูครับน้องอย่าอิจฉาครับน้องชายเขาบอกรักพี่ครับเขาบอกรักพี่ครับ
แล้วเขาจะ เขาบอกรักพี่ครับเขาขิงอ่ะ
ไม่มีแฟน รักพี่แจ็คไหมครับ
เขาบอกรักกูครับน้องอย่าอิจฉาครับน้องชายเขาบอกรักพี่ครับ
ไม่มีแฟน
รักวงจัด
พี่แจ็คไหมครับ
เขาบอก
คนละเรื่อยๆเป็นเรื่อยๆเยี่ยมโลก
แชท
ไอ้ควายมึงมาดิ ไอ้ย่า
แทงละ30 ล้านแท็ก3 คัน
จอกชิบหายไอ้เหี้ย
ไปหรือเปล่าไปหรือเปล่าฮะไม่ได้เหี้ย
หมดแล้วดูอะไรทีนี้กำลังสนุกใช่หมดแล้ว
คนละเรื่อยๆเป็นเรื่อยๆเยี่ยมโลกคนละ
อะไร
เฮ้ยมึงเจียวจ้าเลยวะ
มึงเป็นเหี้ยอะไรเจี๊ย
อ่ะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรกับน้องกูอ่ะ
โ
อ้ยพี่
จ้าผมโดนด่าพี่
มึงด่าน้องกูทำไม
ถ้าพี่รังแกผมขอให้ตีปืนไม่ติดสาธุ
แล้วถ้ากูตีไม่ติดกูกระทืบมึงแน่
โอเคไม่เอาไม่เอา
ให้มันยุบแก๊งอยู่แล้วเดี๋ยวป่ะไอ้นี่ก็เสียงมันแป่นดีว่ะที่ชอบเลย
ตายนะตายนะพี่ผมจะบอกข่าวร้ายเลยว่าพี่ตายนะ
ไม่ตายได้ไงพี่ขอตังค์ก่อน
พี่ชายเอ้ย
เขาให้กูจ่ายตังค์เต็ม
ชื่อ TikTok
กูอยู่แก๊งมึงนะกูไม่ส่งตังค์ได้ปะ
ไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะ
แก๊งผมก็มันก็จะไม่รอดเหมือนกัน
เอาแค่คนเดียวเอง
ก็รวมกันก็เป็น double ไงพี่กับกาเบี้ยวอ่ะ double เลย นี่ร้านนี้เปลี่ยนชุดได้เหรอ
เปลี่ยนได้มึงไปอยู่ประเทศไหนมาน่ะ
สรุปมึงเล่นกี่ประเทศอ่ะผมบอกแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้เว้ยแต่ไอ้เปียกอะมันทรงเว้ย
โอ้โห
ผมเราพ้นไปแล้วเว้ยว่าแต่เอาอีกสักรอบแม่
ได้หมดกูได้
ต่อเปล่าพี่แจ็คคนต่อเปล่า
เอาดิ
กูไม่เอา มันไม่งอหาพี่ดิมันงอหาผมดิเหมือนมันกำลังจะหักเหล็กแต่มันหักเหล็กไม่ได้มันก็เลยมาหักไม้แทนนะพี่
เขาพูดไม่ได้วะน้องแต่ว่าทองแท้ไม่กลัวไฟนะเว้ย
มึงก็กลัวกูก็กลัวมันก็เหมือนกันเลยเว้ย
มันหนีแล้วเห็นปะมันแบบตีตัวแล้วเห็นปะ
ตัวตัด
ไปไหนเด็กไปไหนน้องเด็กไปไหน เด็ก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 
แก๊งเรียกจกแท็บพี่
ไอ้เหี้ยเปียงไม่แล้วบอกไปพา
ให้ TikTok วอลครับ
พี่ต้องมีเงินก่อนนะพี่ถึงจะซื้อรถแรงได้อ่ะ
ไม่เหมือนคอรู้แล้วเลย
พี่จะมาซื้อรถอะไร
ผมเลย
หนูไม่มีตังค์
โดนแบนไป10 นาทีอ้าวใช่หรอ
ยืมรถคุณลุงมาอยู่เลยพี่ไม่เงินกี่บาท
อี
30,000
อะไรอ่ะ
รถแรงด้วยหรอ
ทำไม
พี่จะเอา
มีอะไรอ่ะ
รถไปฟาร์มหรือว่าอะไร
อีเหม็นอ่ะ
พี่จะเอารถไปฟาร์ม
ทำไมทุกคน
โอ้โห
หรือว่าเอารถไปหนีตำรวจ
แหละ
กูไม่น่าใช้เสียงนี้เลยสัตว์กูไม่ไหวแล้ว
คุณหมูน้อยเป็นคนพิมพ์เหรอเรื่องปืนอ่ะ
ทำไมพี่เปลี่ยนเสียงแล้ว
อ้วนยังวงเวียนใกล้อ้วนแล้วครับ
มีหลายเสียงครับ
ทำไมมีหลายเสียงอ่ะ เจ็บคอเหรอเลยทำเสียงไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ครับพอดีว่า
แต่ถ้าอวดแฟน
เสียงครับ
15 นาที เขาชงมาไงพี่
พี่เพิ่งมาเหรอมาได้กี่วันแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
พี่เปลี่ยนเสียงบ่อย
เป็นสั่งส้มตำมากินอ่ะแล้วมันก็มีไอเนี่ยเขาใส่หอยดองมาไม่กินไม่เป็นแล้วแบบเหม็นมากโคตรคาวเลย
ขอบคุณนะคะ
ไม่กินละ เลิก
ยังอีกเหรอ อันนี้คือยังไม่อิ่ม
อ๋อ
พอแล้วละมั้งอันเนี้ย ไปเถอะเอาจริงแล้วอ่ะ
พอได้ไหมครับ
พอเออ แบ่งกันนะคนไทยอ่ะ คนที่ไหนเนี่ย
เห็นว่าลงไปเอาข้าว
ขอเฮ้อว่ะ
หนูกินประมาณ2 คำอ่ะส้มตำอ่ะ ข้าวเหนียวสินะ
อะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนูสั่งไอ้นี่มา คุณโกติเวียนสั่งไอ้นี่มา
เคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้าวแล้วก็น้ำพริกกะปิแบบไม่เผ็ด
ยืนรอเพื่ออะไรวะ
แล้วก็ปลาทู
คุณไปทำอะไรครับเนี่ย
แล้วก็สั่งส้มตำตอนแรกอะสั่งตำโคราชมา อยากกินตำโคราชใช่ไหมเพราะชอบกินอะ แต่ว่า เขาใส่หอยดองมาหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วหนูก็ตอนที่หนูตักขึ้นมาแล้วหนูก็ เข้าปาก แล้วมันก็แหละ
ไม่มั่วเรื่องจริงอ่ะ พอถามถึงโคอีนี่กดวอยยิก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 อ่ะ ก็แอบชอบมันก็ได้แค่รอบแรกไงแต่แอบแซบมันก็ได้หลายรอบไง
ถึงได้ปะล่ะก็แบ่งกัน
ไม่ก็ขอแค่แซบอีกรอบได้ไหมล่ะ
ล้อหลอกแบนหน้าวีแบนไหนอ่ะ
โอ้โห น่ารักเกินเอาดี
ๆความรักหรือเปล่า แค่ไม่เจอเธอ น่ารักอ่ะ
ผมเบิกรถนะครับ
เบิกเลยครับ
We say no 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 พี่แจ็คพี่ผมให้พี่โชว์กูใจแค่มา feel like number one พวกกูนะมากินกู
หาคู่เลย ยัน8-9 โมงน่าจะมาดึกๆยันเช้า คิดถึงวัดดงแล้วเนี่ยวะ วัดดงวันนี้เขาไม่มาเหรอคะ?